คนงานหยุดลาไปหว่านข้าวนะครับ ก็เลยทำหน้าที่ให้อาหารฝั่งนี้ นี่คือชุดหนุ่มสาว บางส่วนนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของฟาร์มเรานะครับติดกิฟทำประวัติทุกตัวแล้ว วัคซีนทำครบนะครับ ก็มีเด็กน้อยรุ่นประมาณ สองสาม เดือนนะครับที่ติดกิฟปล่อยลงมานะครับเล็กๆนี่ก็คือติดกิฟหมดแล้วนะครับนี่อยู่ที่ไหล่ของเขา ทุกตัวก่อนที่จะปล่อยลงฝูงทำการติดกิฟทำประวัติทุกอย่างแล้วนะครับ ก็มีหนุ่มๆหลายตัวที่ จะจับขึ้นนะครับอายุก็อยู่ประมาณ ห้าหก เดือนแล้ว มันก็เลยได้ตัวผู้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ตัวผู้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเมียประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่องไปเนี่ยตัวผู้เยอะมากกำลังออกสร้อยออก สีนะครับ ถ้าดูในกล้องเนี่ยก็อาจจะดูเหมือนคล้ายๆตัวเมียแต่จริงๆแล้วตัวผู้เยอะนะครับโน่น แถวกลางๆเนี่ยมีแต่ตัวผู้ทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับพามาชมนะครับ เขากินข้าวแล้วเขาก็จะลงไปที่สนามหญ้าด้านล่างนู่นครับร่มตะขบแล้วก็มีหญ้ารอบฟาร์มเลย นะครับก็จะไปอยู่ในพงหญ้า อยู่ด้านล่างก็ในคอกข้างล่างก็มีนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ